สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วครับกับร้านปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยานะครับวันนี้เขาเรียกว่าหูห่างหายกันไปนานเลยครับคุณลูกค้าต้องเขาเรียกว่าสวัสดีแฟนเพจแฟน YouTube นะครับแล้วก็ลูกค้าทางบ้านทุกท่านเลยนะครับหายกันไปหลายวันเลยเกือบอาทิตย์เลยครับลูกค้าช่วงนี้ค่อนข้างยุ่งยุ่งนิดนึงแอดมินต้องขอโทษด้วยนะครับไม่ได้พามารีวิวเลยนะครับแล้ววันนี้อาจจะเขาเรียกว่ามารีวิวตัวซ้ำเดิมหน่อยครับคุณลูกค้าเป็นตู้พระหมู่เจ็ดนะครับแต่รูปแบบใหม่ตอนนี้คือพิเศษครับคุณลูกค้ามีตาจักรตรงกลางมาใหม่ให้สวยมากนะครับวันนี้ยินดีนำเสนอเลยแล้วก็เขาเรียกว่าขออนุญาตประชาสัมพันธ์ลูกค้านิดนึงด้วยนะครับท่านใดที่กำลังรออยู่นะครับตู้พระหมู่เจ็ดตอนนี้สินค้าหน้าร้านเข้ามาแล้วนะครับมาด้วยกันถึงสองหลังเลยนะครับท่านใดที่กำลังรออยู่นะครับฝากรบกวนติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับคุณลูกค้าหมู่เจ็ดนะครับตู้พระนี่ครับสองหลังเลยนะครับรุ่นใหม่ครับคุณลูกค้ามีตาจักรให้ด้วยนะครับตรงกลางสวยมากนะครับ นี่ครับอันนี้หมู่เจ็ดเหมือนกันเข้ามาสองหลัง ท่านใดที่กำลังรออยู่ครับผมฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับแวะมาได้เลยหรือว่าติดต่อสอบถามทางเพจมาได้เลยนะครับแล้วก็พาลูกค้าท่านอื่นนะครับลูกค้าใหม่หรือว่าลูกค้าทาง YouTube ที่ Subscribe ใหม่นะครับที่ยังไม่เคยชมนะครับตู้พระโมเดิร์นนะครับหมู่เจ็ดไม้สักแท้นะครับพามารีวิวเลยครับวันนี้เบื้องต้นก่อนครับลูกค้าท่านใดที่ดูแล้วก็ฝากกันดูกันเขาเรียกเพลินๆกันไปอีกครั้งแล้วกันครับหรือว่าท่านใดที่ยังไม่รับชมนะครับก็ตามมาได้เลยครับเดี๋ยวผมพารีวิวบอกขนาดให้ก่อนเลยนะครับเบื้องต้นก่อนครับความลึกอยู่ที่หกสิบเซนยาวซ้ายไปขวารวมอยู่ที่เก้าสิบครับสูงรวมจาก top บนนะครับถึงถึงพื้นล่างเลยอยู่ที่หนึ่งเมตรเก้าสิบแปดเซนติเมตรครับ เป็นหมู่เจ็ดด้านในนะครับบานเปิดซ้ายขวานะครับซ้ายกับขวาเปิดแบบนี้เลยนะครับเปิดเข้ามาด้านในนะครับด้านหลังเป็นไม้ทึบเต็มแล้วก็นะครับหมู่เจ็ดนะครับประกอบหมู่ด้วยกันเจ็ดจริงๆวางตรงนี้อีกสององค์ก็ได้เป็นเป็นเก้าก็ได้นะครับคุณลูกค้าแล้วที่สำคัญตอนนี้พามารีวิววันนี้เป็นต้นโพสีทองนะครับต้นโพสีทองนี่ครับคุณลูกค้าสวยงามมากแต่นิดนึงครับคุณลูกค้าผมมีโปรโมชั่นทางร้านตอนนี้นะครับซื้อตู้พระผมแถมฟรีต้นโพให้แต่ขออนุญาตคุณลูกค้าจะเป็นสีขาวนะครับต้นแถมฟรีขอให้เป็นสีขาวผมแถมให้ฟรีไปเลยหนึ่งต้นทำจากพาสวูดนะครับพลาสติกผสมไม้แล้วก็ใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี แกะนะครับเป็นพาร์ทวูดสวยงามมากต้นโพนะครับแต่ถ้าเป็นสีทองคุณลูกค้าบอกว่าโหเห็นแล้วถูกใจน้องทำไมไม่แถมสีทองเอาอย่างนี้ครับคุณลูกค้าพิเศษกันถ้าซื้อตู้พระกับผมปกติผมแถมสีขาวให้ถ้าเป็นสีทองผมขอค่าทำสีแค่ห้าร้อยบาท นิดนึงนะครับคุณลูกค้าตรงนี้ต้องบอกว่าอาจจะดูแพงแต่สีที่ผมใช้เป็นสีอ่าอย่างดีเลยสีทองอะคริลิกนะครับที่ทำองค์พระก็จะมีความเงางามแล้วก็เขาเรียกว่าสะท้อนไฟดีมากครับคุณลูกค้าแล้วด้านในผมติดเป็นไฟดาวไลท์นะครับ แอล อี ดี สีขาวให้ด้วยนะครับส่องสว่างเพิ่มความเขาเรียกว่าโดดเด่นแล้วก็การสะดุดตาให้กับลูกค้านะครับตรงนี้เลย รับประกันว่าไปตั้งที่บ้านแล้วเนี่ยแขกไปใครมาเนี่ยสะดุดตาเด่นสวยทักทุกคนแน่นอนครับคุณลูกค้าแล้วที่สำคัญเลยตู้พระนะครับข้อดีหนึ่งเลยลูกค้าผมพูดเป็นเสียงเดียวกันคือกันฝุ่นครับคุณลูกค้า เขาเรียกว่าดูมีระเบียบแล้วก็เรียบร้อยดีครับดูเรียบร้อยดีกันฝุ่นแล้วก็เป็นสัดส่วนดีนะครับด้านล่างลงมาตรงนี้เหมือนเช่นเคยครับมีถาดวางของถวายหนึ่งถาด รับน้ำหนักได้พอสมควรครับผลไม้รากไม้น้ำนะครับนำวางของถวายในวันพระนะครับหรือว่ามีงานอะไรก็แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับใช้เสร็จก็สามารถเก็บเข้าไปด้านในได้นะครับไม่เปลืองพื้นที่เลยเรียบร้อยมากลงมาด้านล่างมีลิ้นชักให้กันถึงสี่ลูกติดกุญแจให้ทุกลูกครับคุณลูกค้าเก็บของมีค่าได้ทุกอันนะครับดึงออกมาด้านในนี่ครับ ไม้แท้หมด ผมการันตีเลยนะครับนี่ครับไม้แท้ทั้งหมดนะครับไม่มีไม้อื่นปนนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่ผมเรียนไปมีกุญแจล็อกได้คุณลูกค้าเนี่ยครับ อย่างน้อยเราเก็บของมีค่าได้นะครับถึงว่าจะไม่เก็บก็แล้วแต่ลูกค้านะครับแต่ส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยได้เก็บของมีค่าอยู่แล้วเนาะคุณลูกค้าครับใต้ใต้เขาเรียกว่าใต้ตู้พระนะครับก็จะมีเป็นพวกดอกไม้อ่าธูปเทียนซะมากกว่าหรือว่าแต่ถ้าบางท่านจะเก็บเป็นพระเครื่องแล้วเราสวดมนต์บูชาไปท่านไปในตัวก็ได้เช่นกันนะครับก็แล้วแต่ลูกค้าใช้งานเลยครับด้านล่างเป็นบัวทึบเต็มนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตวนพาดูด้านหลังด้านหลังก็เป็นไม้สักทั้งหมดนะครับแท้เต็มเลย ไม่มีไม้อัดนะครับคุณลูกค้าด้านหลังของเราทางร้านปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาเราเน้นว่าไม้จริงครับคุณลูกค้าด้านหลังเนี่ยไม้แท้หมดเลยนะครับราคาของตู้พระหลังนี้นะครับถ้าเป็นหมู่เจ็ดสีเนื้อไม้แบบนี้เริ่มต้นเลยนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทครับ นะครับถ้าเป็นสีเสี้ยนขาวแบบเดียวกันนะครับต่างกันที่สีด้านข้างเนี่ยต่างกัน หนึ่งพัน บาทคุณลูกค้าเสี้ยนขาวทำยากกว่าอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทครับแล้วก็จะมีหมู่เก้าด้วยนะอันนี้ผมรีวิวไปแล้วยังไงคุณลูกค้าลองไปหาดูคลิปได้นะครับของทางร้านเราเป็นตู้พระขนาดเดียวกันแต่ข้างในเป็นหมู่เก้าแล้วก็ detail ด้านล่างต่างกันนิดหน่อยอันนั้นก็จะต่างไปอีกพันนึงครับคุณลูกค้าเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับถ้าเป็นสีเส้นขาวก็ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยครับว่าชอบแบบไหนหรือว่าต้องการแบบไหนแต่ตอนนี้นะครับหมู่เจ็ดนะครับตู้พระโมเดิร์นแบบนี้มีด้วยกันถึงสองหลังหน้าร้านครับมาได้เลยครับท่านใดสนใจอยากได้ก็ติดต่อสอบถามมาเลยตอนนี้เนี่ยครับโปรโมชั่นพิเศษของเพิ่งเข้ามาแล้วต้นโพขาดตลาดมากแถมให้ฟรีไปเลยครับ ร้านผมนะซื้อตู้พระแถมต้นโพฟรีพอเวลาวางคุณลูกค้าดูสิฮะจะโดดเด่นสวยงามมากนะครับก็ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็พามาชมประมาณนี้ครับคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยครับร้านปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ครับ ก็ประมาณนี้ครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมขอตัวลาท่านไปก่อนเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าก่อนจากกันไปเช่นเคยครับขอให้ท่านมีความสุขครับผมร่างกายแข็งแรงที่สำคัญเลยนะครับร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมต้องขอตัวลาท่านไปก่อนครับผมสวัสดีครับ